ผมชื่อปีเตอร์ ผมเริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับการสำรวจสถานที่แปลกๆตั้งแต่ยังเด็ก แต่จะให้พูดจริงๆผมเริ่มหลงไหลมันตอนเรียนอยู่ม.ต้น ผมทำมันก่อนที่มันจะฮิตใน YouTube หรือว่า TikTok ด้วยซ้ำ ผมเป็นพวก introvert เรียนก็ไม่ได้เก่งนัก เรื่องกีฬาไม่ต้องพูดถึง แต่ก็พอจะมีเพื่อนคอเดียวกันอยู่บ้าง เวลาว่างๆ พวกเราไม่มีเงินพอที่จะไป hang out กันที่ห้าง หรือว่าเล่นเกม arcade เหมือนคนอื่นๆ สถานที่ที่เหมาะที่สุดของคนอย่างพวกเราจึงหนีไม่พ้นการอยู่ที่บ้าน ประสบการณ์ออกสำรวจสถานที่รกร้างครั้งแรกของผม มันเกิดขึ้น ในตอนที่ผมไปค้างคืนที่บ้านของเคทลิน เธออาศัยอยู่ในเทรลเลอร์แถบพื้นที่นอกเมืองที่รายล้อมด้วยบ้านหลังโตราคาแพง คืนนั้น พวกเรากินป๊อปคอร์นและดูหนังกัน จนกระทั่งเธอได้พูดถึงบ้านร้างหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ มันเป็นบ้านของคู่รักคนรวยที่เลิกกันไป ฝ่ายชายบอกกระบาลชู้ของแฟนสาว จนสุดท้ายได้เข้าไปนอนในคุก ส่วนฝ่ายหญิงก็อายเกินจะอยู่ก็เลยย้ายหนีออกไป โง่จริงๆ ถ้าเป็นฉันนะนะ ฉันจะเป่ากระบาลทั้งคู่เลย ยังไงยังไงก็จะเข้าคุกอยู่แล้ว เคทลินเล่าให้ฟังต่อว่า ตอนนี้บ้านกำลังประกาศขาย และแม่ของเธอเล่าให้ฟัง ว่าสภาพข้างในยังดีอยู่เลย แต่ก็มีบางคน บอกว่าเห็นผู้ชายเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน ผมเลยมีความคิดที่จะทำให้คืนสุดน่าเบื่อนี้ เปลี่ยนไป ทำไมเราไม่เข้าไปดูหน่อยล่ะ เคทลินมองหน้าผมยังกับผมเป็นคนบ้า ทำไมล่ะ ใครจะไปรู้ว่าเราเข้าไปตอนนี้ แค่แอบย่องเข้าไป แล้วรีบเพ่นออกมา เคทลินยักไหล่ เออ นั่นสินะ น่าสนใจดี ใช้เวลาเพียงห้านาทีก็มาถึงบ้านหลังดังกล่าว เราค้นหาทางเข้าอยู่นานจนในที่สุดเคทลินก็พบกับหน้าต่างบานหนึ่งที่ไม่ได้ล็อก พอเราสองคนเข้าไปข้างใน สภาพข้างใน มันยังสะอาดเหมือนใหม่ พื้นถูกตกแต่งด้วยมุกระยิบระยับ มีเตาผิงสุดหรูอยู่ใจกลางบ้าน เตียงคิงไซส์พร้อมอ่างอาบน้ำอ่างใหญ่ที่ชั้นสอง สิ่งของอันหรูหราพวกนี้ทำให้พวกเราตื่นเต้นมาก จนลืมไปเลยว่าบ้านหลังนี้เคยมีการฆาตกรรม หลังจากที่อยู่ในนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง พวกเราก็กลับ และนั่น คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมตกหลุมรักมันเข้าอย่างจัง หลังจากนั้นมา เคทลินและผมเริ่มไปสำรวจสถานที่ต่างๆในเมือง นับวันก็ยิ่งขยายออกไปไกลเรื่อยๆ และยิ่งพอพวกเราโตขึ้น พ่อแม่ก็เริ่มให้อิสระกับพวกเรา เรียกได้ว่าพวกเราแทบจะเสพติดมันเข้าทุกที เคทลิน เธอเป็นคนที่ชอบผจญภัยและกล้าหาญมากๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่สุดหลอนที่ไหนเธอก็พร้อมจะเดินนำหน้าไปโดยที่ไม่กลัว ยกเว้นสถานที่เดียว ที่เธอยื่นคำขาดว่าจะไม่ไปแน่ๆ โรงเรียนมัธยมโอ๊กวิลริเวอร์ มันเป็นสถานที่ที่ถูกขนานนามว่าน่ากลัวที่สุดในเมือง ดูภายนอกมันก็เหมือนโรงเรียนมัธยมทั่วไป ที่เคยมีนักเรียนเก่งๆจบการศึกษา และเคยมีทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในละแวกนี้ แต่ความลับอันดำมืด ถูกซ่อนอยู่ มีบางอย่างที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น เพราะว่านักเรียนที่จบการศึกษาจากที่นี่ ส่วนใหญ่ ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งสมอง บางคน ถึงขนาดตรวจพบเพียงปีเดียวหลังจากที่จบการศึกษา บางก็บอกว่าเป็นคำสาปของพวกอินเดียแดงที่สาปแช่งคนที่เข้ามาบุกรุกที่ดินแห่งนี้ บางก็ว่าโรงเรียนปลูกทับที่ที่เคยเป็นสุสานมาก่อน วิญญาณทั้งหลายเลยฆ่าชีวิตของคนที่อยู่บริเวณดังกล่าว เรื่องราวใหญ่โตจนทางรัฐต้องสั่งปิดโรงเรียนทันที และเริ่มการสอบสวน ส่วนนักเรียนที่เหลือถูกย้ายไปโรงเรียนแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ห่างจากโอ๊กวิลริเวอร์หลายไมล์ ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ มันไม่ใช่คำสาปหรือว่าวิญญาณร้ายอะไรทั้งนั้น กลับกลายเป็นว่า ที่ดินที่เป็นที่ตั้งของโอ๊กวิลริเวอร์ เคยมีการบันทึกกากกัมมันตรังสีในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ มาก่อน ทำให้การที่นักเรียนที่จบการศึกษาจากที่นี่เป็นโรคมะเร็งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เช่นเดียวกันกับป้าคอร่าของผม เธอคือหนึ่งในนักเรียนผู้โชคร้ายที่จบจากโอ๊กวิลริเวอร์ เธอจากพวกเราไป ตอนผมอายุได้สิบเจ็ด ผมรักเธอมาก เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่เท่และเจ๋งคนหนึ่งที่ผมเคยเจอ เธออนุญาตให้ผมดูหนังสยองขวัญเลือดสาด อนุญาตให้ผมกินน้ำอัดลมได้ไม่อั้น แถมเธอยังเทลงแก้วไวน์ให้อีกด้วย นอกจากนั้นแล้ว ป้าคอร่าเป็นคนในครอบครัวเพียงคนเดียวที่ผมสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด ผมจึงร้องไห้อย่างไม่อายใครในงานศพของเธอ การสูญเสียเธอเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต แต่นั่น ก็เป็นเหมือนเชื้อไฟ ที่ทำให้ผมอยากเข้าไปดูว่า สภาพข้างในตอนนี้ มันเป็นอย่างไร โรงเรียนที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสี ถูกแช่แข็งด้วยกาลเวลา ผมอยากจะไปเดินบนโถงทางเดินเดียวกันกับที่ป้าคอร่าเดิน ไม่เอาน่าเคท เจสซี่กับแฟนของเธอก็จะไปด้วย พวกเขาเอากล้องกับเครื่องจับผีไปด้วยนะ ผมขอร้องเคทผ่านทางหูโทรศัพท์ ไม่ ไม่ก็คือไม่ นายก็รู้ดีว่าที่เดียวที่ฉันจะไม่ไปเด็ดขาดคือที่ไหน หลังจากที่ขอร้องเธออยู่นาน ผมก็โน้มน้าวไม่สำเร็จ ผมจึงวางสายไปและโทรบอกเจสซี่ว่าทริปนี้จะไม่มีเคทลินไปด้วย จนคืนนั้นก็มาถึง พวกเรามารวมตัวกันด้านหลังโรงเรียนตอนเวลาสองทุ่ม จัดแจงอุปกรณ์ต่างๆ พวกเราทั้งสามคนสวมหน้ากากป้องกัน ในขณะที่แฟนของเจสซี่ รอน เตรียมกล้องบันทึกภาพ มันไม่ได้ยากมากนักที่จะเข้าไปข้างใน เพราะสภาพภายนอกก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา พวกเราเดินอยู่บนโถงทางเดินที่มีตู้กระจกมีฝุ่นเกาะ ข้างใน มีถ้วยและเหรียญรางวัลมากมายอยู่ในนั้น ทำไมไม่มีใครขโมยไปนะ ผมถามด้วยความสงสัย สิ่งของที่โดนฝุ่นกัมมันตรังสีปกคลุมอยู่เนี่ยนะ ใครมาขโมยก็โง่จะตาย เจสตอบพร้อมหัวเราะคิกคัก รอนใช้มืออีกข้างถืออุปกรณ์ตรวจจับพลังงาน เขาเองก็หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ และอยากจะพิสูจน์ว่าที่นี่จะมีวิญญาณตามข่าวลือหรือเปล่า ผมและคู่ของเจสแยกกันไปสำรวจ เพราะผมทนเสียงเครื่องวัดพลังงานไม่ไหว พวกเขาแยกไปสำรวจที่โรงยิม ในขณะที่ผมไปสำรวจแถวห้องเรียน ภายในห้อง ไม่ได้ว่างเปล่าแบบที่ผมคาด ยังมีอุปกรณ์หลายชิ้นวางอยู่ โปสเตอร์ที่ถูกติดตามผนัง ผมเอามือไปหมุนลูกโลกจำลอง แต่ก็ต้องเสียใจที่ทำแบบนั้น เพราะฝุ่นที่เกาะลอยคลุ้งกระจายในอากาศ โชคดีที่ผมจะมีหน้ากากช่วยกรองให้และถุงมือที่ใส่ป้องกัน แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนเสียงใบไม้ที่เสียดสีกัน ผมส่องไฟฉายไปอย่างที่มาของเสียง มันมีกระถางต้นไม้หลายอันตั้งอยู่ แต่แปลก ต้นไม้ในกระถางนั้น มันเขียวขจี แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดนี้ แต่ที่แปลกยิ่งกว่า มันกำลังขยับ ไม่มีลมพัดเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ตอนนี้ ต้นไม้พวกนี้ กำลังขยับไปมา ราวกับมีชีวิต อะไรกันวะ ผมค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆต้นไม้พวกนั้นมันยังสั่นไม่หยุด ยิ่งฉายไฟเข้าไปใกล้เท่าไหร่ มันยิ่งสั่นแรงเท่านั้น ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะถ่ายวิดีโอ ในขณะที่หยิบเอาไม้บรรทัดแถวนั้น ขึ้นมาแย่ ทันใดนั้น ต้นไม้ทุกต้นก็พุ่งออกมาจากกระถาง แต่แทนที่มันจะเป็นราก กลับกัน มันกลับมีแขนมีขา ต้นไม้ตัวเล็กๆวิ่งกรูเข้ามาหาผมพร้อมแผดเสียงแหลมสูง ผมถอยหลังล้มโทรศัพท์ตกอยู่บนพื้น ร้องตะโกนด้วยความกลัวและความตกใจ จนเจสและแฟนต้องวิ่งมาช่วย ต้นไม้ ต้นต้นไม้มันมีชีวิต ผมร้องตะโกนอย่างเสียสติพยายามอธิบายให้สองคนนี้ฟัง นายจะบ้าเหรอ มาผ่านมาเกือบสามสิบปีแล้วนะ ต้นไม้ที่ไหนจะไปรอดวะ นี่แอบไปพีสมุนไพรก่อนเข้ามาหรือเปล่านะ จริงๆนะ พอฉันเอาอะไรไปแย่มันพวกมันก็วิ่งมาจากกระถาง พวกนายเข้าไปดูเลยถ้าไม่เชื่อฉันนะ เจสและแฟนมองหน้ากัน ก่อนจะเดินเข้าไป ผมตามหลังมาติดๆทุกอย่างยังเหมือนเดิม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เจสซี่ ฉันว่าเพื่อนเธอแอบไปพีมาชัวร์ ทันใดนั้นปีศาจต้นไม้ก็พุ่งเข้ากัดที่ขาของรอน เสียงตะโกนเขาดังสนั่น นั่นไงล่ะเชื่อฉันหรือยัง ต้นอื่นๆค่อยๆลุกขึ้นจากดินในกระถางพร้อมแยกเขี้ยวเตรียมตัวจัดเขาเป็นมื้อค่ำ รอนสลัดขาออกและเตะเข้าไปที่ตัวประหลาดจนลอยข้ามห้องไป เลือดของเขาไหลเป็นทาง พร้อมรอยขาดที่กางเกง เขาเสียเนื้อบางส่วนไป รีบหนีเรา ผมตะโกน เจสและแฟนพยุงกันวิ่งหนีออกไป เสียงกรีดร้องของสัตว์ประหลาดตามมาติดๆทำไมพวกมันยังตามพวกเรามาวะ รอนถาม ไฟฉาย ไฟฉาย มันตามแสงไฟฉาย ผมแย่งไฟฉายในมือของเจสซี่แล้วโยนไปอีกฝั่ง มันได้ผล เจ้าฝูงสัตว์ประหลาดวิ่งตามแสงนั้นไป ในที่สุดเราก็มาถึงโรงอาหาร ผมพบกระถาดใส่อาหารวางตั้งเป็นชั้น อาหารกระป๋องที่บางส่วนยังไม่ได้แกะ ราวกับว่าที่นี่เคยถูกสั่งอพยพอย่างเร่งด่วน อาการที่ขาของรอนเริ่มแย่ลง เขาร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะแผลกัดที่ข้อเท้าค่อยๆเปื่อยยุ่ย เราต้องรีบหนีออกจากที่นี่นะอาการของรอนแย่มากๆเราต้องพาเขาไปที่โรงพยาบาล เจสซี่พูดและผมเห็นด้วยกับเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะหนีไปทางไหนล่ะ ที่นี่มันมีแต่กำแพงสูงกับลวดหนามอ่ะ เจสซี่ทำมือพวกเราเงียบ พวกนาย ยินเสียงอะไรไหม เสียงฝีเท้าที่ไม่สม่ำเสมอกันเดินเข้ามาทางเรา พวกเราเงยหน้าขึ้นไปทางเสียงนั้น และก็พบกับ ร่างสีดำขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายมนุษย์ ฉัน หายใจไม่ออก รอนพูดพร้อมถอดหน้ากากออก ไม่นะรอนอย่า ทันใดนั้นร่างดังกล่าวก็วิ่งพุ่งมาทางเรา ผมส่องไฟไปปะทะกับมัน ผมยังไม่เข้าใจถึงทุกวันนี้ว่ามันคือตัวอะไร รูปร่างของมันคล้ายกับมนุษย์แต่มีสามขา ตัวสีเหลืองพร้อมตุ่มสีแดงใสมากมายตามตัว ตัวสูงกว่าเจ็ดฟุต แขนยาวถึงพื้นเอาคล้ายกับนกพิราบขนาดใหญ่ หัวของมันเหมือนคนแต่มีปากแหลมเหมือนกับนก พวกเราวิ่งหนีในทันที เจสพยุงรอนที่กำลังอาการแย่ กรงเล็บของเจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งทะลุผ่านร่างของรอน มันดึงเขาออกจากแขนของเจสซี่ต่อหน้าต่อตา เจสซี่กรีดร้องยืนนิ่งเพราะสติหลุด เลือดแปดเปื้อนไปทั่วตัวของเธอ เราต้องรีบหนีได้แล้วเจส ผมกระชากแขนของเธอด้วยความกลัว พวกเราเข้ามาหลบที่ห้องเก็บของ ผมถอดหน้ากากหายใจให้เต็มปอดพลางหาสิ่งของที่จะมาเป็นอาวุธป้องกันตัวแต่ที่มีอยู่ในนี้มันมีแค่ไม้กวาดเก่าๆส่วนเจสซี่ก็ร้องไห้ไม่หยุด ผมเอามือกุมไว้ที่ปากของเธอ เพราะเสียงเดินของเจ้าตัวประหลาดมันกำลังใกล้เข้ามาทางพวกเรา เรากำลังจะเป็นเป้านิ่งถ้าไม่คิดหนีออกไปซ่อนที่ใหม่ เจสเอาโทรศัพท์ขึ้นมากะว่าจะโทรหาตำรวจ แต่พระเจ้ามันไม่มีสัญญาณเลยในนี้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมตัดสินใจพาเจสซี่เข้าไปวิ่งหลบในห้องกระจกที่อยู่ไม่ไกล ในนี้อากาศมันอับชื้นมาก ผมพยายามที่จะไม่ไอเช่นเดียวกันกับเจสซี่ เราหลบหลังกำแพง เสียงฝีเท้าหนักอึ้ง ค่อยๆเดินเข้ามาตามทางเดิน ผมถือไม้กวาดไว้ในมือแน่น หวังว่าถ้ามันเข้ามาจะฟาดแม่ง เสียงเดินเงียบลงแล้ว มันหายไป เจ้าอสูรร้ายมันพังประตูเข้ามา พวกเราวิ่งหนีสุดชีวิต ผมเอาไม้กวาดฟาดเข้ากระจกด้านบนจนแตก โชคดีที่ตัวมันสูงเกินไปเลยเข้ามาในห้องนี้ลำบาก พวกเราวิ่งหนีออกทางกระจกหน้าต่างขึ้นไปชั้นสอง เสียงกรีดร้องของมันตามหลังมาติดๆผมและเจสซี่วิ่งขึ้นไปข้างบนหมายจะหลบในห้องเรียน แต่ปรากฏว่า ทุกห้องถูกล็อก เอายังไงต่อดี ตายแน่ พวกเราต้องตายแน่ๆเจสซี่ร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าเดินขึ้นมา เจ้าสัตว์ประหลาดกำลังล่าพวกเราด้วยความหิวโหย น้ำลายของมันไหลมาตามทาง ผมหันไปทางซ้าย ปรากฏว่า มันมีหลังคาที่ยื่นออกจากอาคารนี้ และมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่าง เจส เธอว่ายน้ำได้นะ พูดบ้าอะไรของนาย ผมฟาดกระจกข้างๆจนแตก และเดินขึ้นไปบนหลังคา เจ้าปีศาจพุ่งตรงเข้ามาอย่างไม่รีรอ มาเร็วเจส พวกเราเดินไปตามหลังคาจนถึงริมสุด เราจะกระโดดลงสระนี้ นี่คือทางรอดเดียวของเรา มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆฉันไม่ลงไปในสระเปื้อนกัมมันตรังสีหรอกนะ ลงหรือว่าตายเลือกเอา สัตว์ประหลาดกำลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆนับนะ หนึ่ง สอง สาม พวกเรากระโดดลงสระ นายอยู่ไหน ปีเตอร์ เจสซี่เรียกชื่อผม ในขณะที่เราตะเกียกตะกายในสระน้ำสีดำ ผมสังเกตว่าน้ำในนี้มันทั้งดำและหนืดกว่าปกติ เจสซี่ขึ้นมาจากสระ ทำไมมันไม่ตามพวกเรามา ผมที่กำลังจะขึ้น เอ่อ ปีเตอร์ ดูข้างหลังนายสิ ทันใดนั้นก็มีบางอย่างในสระว่ายพุ่งเข้ามาทางผม มันใช้อะไรบางอย่างรัดไปที่ขาของผม มันเหมือนหางกับอะไรสักอย่างที่มีขนหนุบหนับเต็มไปหมดคล้ายกับหนวดปลาหมึกผสมกับขาแมงมุม เจสซี่กรีดร้องด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก ผมพยายามสู้แรงอันมหาศาลของมัน ลากตัวเองขึ้นอีกฝั่ง เจสซี่จับมือผมยื้อยุดฉุดกระชาก ผมที่กำลังจะหลุดออกจากมือของเจสซี่ยอมรับโชคชะตาของตัวเองว่าคงไม่รอดแน่ๆแต่ทันใดนั้นกลับมีใครบางคนเอามีดฟันหนวดของเจ้าตัวประหลาดนั้นจนขาด ตัดผมออกจากพันธนาการ เคทลิน นี่แหละเหตุผลที่ฉันไม่มาที่นี่ พวกนายก็ไม่รู้ว่าอีกอย่างที่เขาลือกัน คือพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่โดนสารกัมมันตรังสีมานาน จนกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาด เหมือนในเชอร์โนบิลนะเหรอ เจสซี่พูด ทีแรก ฉันก็ไม่เชื่อนะ แต่ตอนนี้ ฉันเชื่อแล้ว พวกนายก็คงจะเห็นมากกว่าฉัน หลังจากคืนนั้น พวกเราถูกสอบสวนโดยตำรวจเรื่องการหายตัวไปของรอน แต่ตำรวจไม่เชื่อในคำให้การของพวกเราว่าเขาถูกสัตว์ประหลาดจับกิน ใครจะไปเชื่อล่ะ หลังจากผ่านเครื่องจับเท็จและการสอบสวนหลายรอบ สุดท้ายตำรวจก็เอาผิดพวกเราไม่ได้ แม้เราจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อแม่ฟัง หรือใครก็ตาม พวกเขาก็ไม่เชื่อ นับตั้งแต่เหตุการณ์คืนนั้น ผม เจสซี่ และเคทลิน ก็ไม่ออกไปสำรวจสถานที่ร้างที่ไหนอีกเลย